Honkai Impact third Second Eruption Final Stage วันนี้เสนอตอนเหล่านางฟ้า
นี่มันคือพายุโหมกระหน่ำนักบินของเราแจ้งมาว่าเราเข้าใกล้โซนปลอดภัย พวกเราใกล้ถึงแล้ว เรากำลังเผชิญกับพายุทอร์นาโดหลายลูกที่อยู่ห่างจากเราไม่มากนัก เราไม่ทราบเหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเมืองฟินแลนด์แห่งนี้ นักอุตุนิยมวิทยา อีวาน อีวานโนวิช บอกเราว่าสภาพอากาศปัจจุบันเป็นสิ่งที่ไม่คาดฝัน ขอ เป็นไปไม่ได้ ผมเห็นอะไรกำลังบินอยู่ข้างในพายุ เรื่องบ้าๆเกิดขึ้นไม่หยุดหย่อนเลย
อาโวราสายลมแห่งความขมขื่น ฉันขอมอบนามแก่เธอว่า เจ้าชายแห่งความปรารถนา ผู้พิชิตเหล่ามวลมนุษย์ อากาตาผู้กล้าหาญผู้สั่งการเปลวเพลิง จงลุกขึ้นในนามของเจ้าชาย และจุดเพลิงฌาปนกิจพวกมันซะ ฉันขอโทษ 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 กาลินา เจ้าชายแห่งความสงบ ขอสั่งให้เธอปลดปล่อยห้วงนิทราแห่งนิรันดร์เหมือนที่พระเจ้าท่านบอกเลย การกินเมืองของมนุษย์ทำให้มีพลังมากขึ้น ทำได้ดีมากเพื่อนรักของฉัน โลกใบนี้สมบูรณ์แบบ เริ่มจากเถ้าธุลี เราจะสร้างสวนสวรรค์ใหม่ให้แก่ประชากรของเรา เบลล่าผู้ภักดี ช่วงที่ฉันไม่อยู่ รู้ใช่ไหมว่าต้องทำอะไร
ทราบค่ะ ท่านราชินี จะขอปกป้องสถานที่แห่งนี้ด้วยชีวิตของดิฉันเองค่ะ